สวัสดีครับ ก็พามาดูกะหล่ำปลีข้างบ้านกันครับ ก็พามา ชมผัก ปลอดสารพิษนะครับผม อันนี้ผมปลูกแบบ ไม่ใช้ปุ๋ยเคมีนะครับ ก็คือปลูกแบบอินทรีย์นะครับ ก็คือ ไม่ได้ฉีดพ่นยาต่างๆนะครับ ไม่ฉีดพ่นนะครับ ไม่ฉีดยานะครับ ก็คือ อคอยดูแลเอานะครับ ก็คือปลูกข้างบ้านเนาะ ปลูกข้างบ้านแล้วก็ เดินมาดูเอานะครับ ว่ามันจะมีหนอนมีแมลงหรือเปล่านะประมาณนี้ครับ ซึ่ง ก่อนจะนอนครับ ก่อนนอนผมก็เดินมาดูนะ มาดูว่ามันมีหนอนหรือเปล่านะครับ มันมีแมลงหรือเปล่านะประมาณนี้ครับ ส่วนใหญ่มันจะเป็นหนอนนะครับ เป็นหนอนใยผักนะครับผม เป็นหนอนใยผัก ซึ่งมันจะอยู่บริเวณใต้ใบนะครับ หลังจากที่เราลงกะหล่ำปลีลงดินแล้วครับ แล้วก็นำ ขี้วัว นะครับ ขี้วัวขี้ควายครับนำปุ๋ยคอกนะครับ มาใส่ลงไปนะครับ มาใส่ลงไปป้องกันดินแห้งไว แล้วก็ เพิ่มไนโตรเจนลงไปนะครับ อันนี้เป็นเศษฟางครับผม เป็นเศษฟางผสมแกลบนะครับ ซึ่งหาได้จากกองฟางครับ ที่มันเป็น เศษของมันนะครับ แล้วก็มาปกคลุมหน้าดินครับผม หรือถ้าไม่มีก็ใช้ฟางครับผม มันก็จะทำให้ดินร่วนซุยดีครับ ทำให้ดินไม่แน่น ดินไม่แข็งนะครับ ประมาณนี้แล้วก็รดน้ำ รดน้ำครั้งเดียว แค่ตอนเช้านะครับผม ตอนค่ำตอนเย็นไม่รดครับ เพราะว่าดินมันก็ไม่แห้งเนาะ มีฟางมีอะไรคลุมมันก็นานแห้งครับ นี่ครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมในการปลูก นะครับ แบบอินทรีย์นะครับผมลดต้นโตเร็วด้วยครับ นี่ครับ ต้นโตเร็วนะครับ ก็เนี่ยก็ใกล้จะห่อแล้วครับ เริ่มจะห่อแล้วนะฮะ นี่ครับ นี่เป็นกะหล่ำปลีที่ผมเพาะในโรงเรือน มะพร้าวนั่นนะครับ นี่ครับ ก็ใช้ฟางปกคลุมไว้นะครับผม ใช้ฟางคลุมนะครับ ทำให้ดินไม่แห้งไวนะครับผม นี่ครับ ดินนานแห้งครับ นี่ครับ อันนี้เขาเรียกว่าดิน อ่า ดิน ดินทามนะครับผม ดินทามหรือดินเหนียวปนทรายนะครับผม นี่ครับ นี่ครับ เวลาฝนตกหรือว่าเวลารดน้ำมันจะเหนียวครับ มันจะเหนียวๆนะ มันจะเหนียวๆแล้วก็ ต้องใช้ ฟางคลุมนะครับ ใช้ฟางคลุมนะครับ ถ้าไม่ใช้ฟางคลุมมันจะแน่นครับ เวลาแดดส่องมาจะแน่น แล้วก็แตกเขิบ แตกระแหงนะครับ นะครับ ก็พามาดูกันนะครับกะหล่ำปลีปลูกข้างบ้านครับ ปลูกไม่เยอะครับ ปลูกไว้ไม่เยอะนะครับ ไม่เยอะ เพราะว่าที่ไม่เยอะเนาะ ที่ไม่เยอะที่ข้างบ้านเองนะครับ ก็ทำไว้พอได้ใส่เนื้อย่างครับ นี่ก็การมีหญ้าคือดีครับผม การมีหญ้าคือดี ดีหมายถึงการถอนหญ้าเนี่ยจะเป็นการพรวนดินในตัวครับ เป็นการพรวนดินนะครับ เพราะว่ากะหล่ำปลีต้องพรวนดิน มันจะงามเร็วนะครับ นี่ครับ การถอนหญ้าจะเป็นการพรวนดินนะครับผมนะครับ ในหญ้าไม่โตเท่าไหร่ก็ดึงยากหน่อยนะครับ นะครับ เป็นการพรวนดินนะครับในตัวเลยนะครับ นะครับ ต้องคอยมาดูหนอนนะครับผม ต้องคอยมาดูหนอนดูแมลงตั๊กแตนนะครับผม มากินใบนะครับ ถ้าต้นไหนมันโดนเล่นงานแล้วก็ซวยเลยครับ นะครับ เศษฟางก็คุมไว้นะครับผม ก็ดินก็นั่นแห้งครับผมนะครับ ก็เดินมาหาดูนะครับ แมลงนะครับผมนี่ครับ ดูหนอนดูเพลี้ยนะครับผม มันจะมีอยู่ใต้ใบนะครับ จะมีใต้ใบอย่าให้มันลามครับผม ถ้ามันลามก็คือต้นนั้นเนี่ยมันจะเสียหายแล้วก็นานโตเลยครับ นานโตมากเสียเวลาโตครับ ครับ อย่าให้มันลุกลามไปนะครับผม เพราะว่าถ้ามันได้กินใบแล้วมันจะตัวใหญ่มากครับหนอนนะครับ นะครับ มันก็อยู่ใต้ใบนะครับหนอนแล้วก็เพลี้ยนะครับผม พวกไข่เพลี้ยนะครับ นะครับ ก็ ก็คือปลูก อินทรีย์นะครับ ปลูกอินทรีย์เอาให้ได้ครับ เอาให้ได้ เอาให้กินให้ได้ครับ ปลูกนะครับ ข้างบ้านนะครับ บริเวณนี้ก็เป็น อ่า ใต้ต้นมะละกอนะครับ ก็ปลูกนะครับ นี่ครับนะครับ ก็พามาชมกันเนาะนะครับ กะหล่ำปลีอินทรีย์ทำได้ครับผม ทำได้นะ แต่ว่าต้องหมั่นมาดูนะครับ หมั่นมาดู หมั่นมาดูแลนะครับผม ต้องคอยมาดูนะครับ มาดูตอนเช้าตอนเที่ยงกลางคืนก็มาดูนะครับ นะครับ